สาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลมีเมนูเหนือๆมาสู่พี่น้องกินเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้หลานพ่อแลสิผัดหน่อใส่วุ่นเส้นจ้ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีไก่เฮ็ดกันเนาะจ้ะเนาะว่าเฮ็ดแนวใดหลานพ่อแลตั้งน้ำมันเดือดไปแล้วจ้ะที่นี้หลานพ่อแลก็สิเอากระเทียมใส่เนาะจ้ะเนาะ ตั้งกระทะร้อนแล้วจ้ะ หลานพ่อแลเอากระเทียมใส่ ใส่พริก น้ำจ้ะ แต่ว่าบ่ใส่หลายจ้ะเมนูนี้เฮาบ่ต้องการรสจัดนะจ๊ะเนาะ ใส่เพิ่มสีสันซื่อๆจ้ะ ผัดกระเทียมให้มันหอมนะจ๊ะเนาะ ทีนี้เราก็ตอกไข่ใส่จ้ะ หลานพ่อแลใส่ไข่3หน่วยนะจ๊ะเนาะ ทีนี้เราก็เอาหน่อไม้ใส่เลยจ้ะทีนี้ หน่อไม้เราใส่ลงไปเลยนะจ๊ะเนาะ ปรุงรสให้มันออกหวานๆเนาะจ๊ะเนาะหวานนิดนึงจ้ะมันสิเป็นหวานๆมันๆเนาะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแลสิปรุงรสจ้ะทีนี้ น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลทรายนะจ๊ะเนาะใส่ลงไปเลย น้ำปลาจ้ะ สายนัวเนาะจ้ะเนาะขาดบ่ได้คือเก่าคือเติมเพิ่มเติมความแซ่บผงชูรสจ้ะผู้ใดบ่กินก็บ่ใส่นะจ๊ะเนาะ ซอสหอยจ้ะ ซอสหอยใส่ไปเลย เดี๋ยวเราก็ใส่วุ้นเส้นอีกนะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแลสิใส่ ผงปรุงรสหมู น้อยนึงจ้ะ ซอสจ้ะซอสฝาเขียว ผัดเลยจ้ะทีนี้เห็นบ่ ทีนี้เราก็เอาวุ้นเส้นใส่ลงไปเลยจ้ะ วุ้นเส้นหั่นให้มันเป็นเส้นสั้นๆนะจ๊ะเนาะตัดมันเป็นเส้นสั้นๆ ผัดแล้วจ้ะทีนี้ เดี๋ยวหลานพ่อแลเบาไฟก่อนนะจ๊ะ เนี่ยจะเห็นบ่เฮากับผัดวุ้นเส้นนะจ๊ะเนาะ ให้มันเข้ากัน ผัดให้มันแห้งจ้ะ เมนูง่ายๆนะจ๊ะเนาะแซ่บ เดี๋ยวหลานพ่อแลซิมก่อนนะจ๊ะว่ามันขาดอหย่างนะจ๊ะเนาะ แซ่บแล้วจ้ะ เดี๋ยวหลานพ่อแลรอให้มันแห้งอีกนิดนึงนะจ๊ะเนาะ สุดท้ายจ้ะหลานพ่อแลก็สิใส่โหระพานะจ๊ะเนาะ กับเครื่องฉ่ายจ้ะให้มันหอมนะจ๊ะ คนละจ้ะทีนี้ เดี๋ยวหลานพ่อแลปิดไฟเลยนะจ๊ะทีนี้ นี่จ้ะเห็นบ่ หน้าตานะจ๊ะเนาะ จะแซ่บป่ะจ้ะเบิ่ง หลานพ่อแลให้เบิ่งใกล้ๆ แซ่บป่ะจ้ะเบิ่ง หอมจ้ะ มันสิออกมันๆนะจ๊ะเนาะนี่ รสชาติ แซ่บจ้ะเมนูนี้รับรองได้เฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ นี่จะเบิ่งหลานพ่อแลให้มันใกล้ๆนี่ ไปจ้าเดี๋ยวเราไปกินข้าวแลงกันจ้า